นี่คนนี้มาถ่ายรูปเมื่อเช้าเลยนะ นี่น้องใส่ไม่ทำสักทีไม่ดีก็ดูดูดูจะตีเลยฮะ ดูดูขา สเต็ปขามันดีเย่สเต็ปขามันดีจริงๆเว้ยสเต็ปขามันดีทุกวันนะตัวนี้นะสเต็ปขาเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้นทุกวันเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอย่างนี้นะ การพากย์อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่วะผมพูด ได้แต่ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ผมไม่ค่อยเป็นเลยไม่ได้ศึกษาการพูดมาเนาะ ฝึกการพูดมาผมก็ฝึกไปอย่างนี้นะครับฝึกไปทีละคลิปทีละคลิปเนาะ เดี๋ยวถ้า พูดเก่งเดี๋ยวก็เก่งเองนะ ต้องใช้เวลาปี2 ปีเนาะ <laughs> นี่เพื่อนก็ได้ไปดูกันเนาะ มากน้ำเหมยอยู่นู้นเนาะ นู่นน้ำเหมยน้ำเหมยอยู่นู้นนะ ดู นี่คือฟังน้ำเหมยเนาะ แล้วโบยอยู่นู้นบังอะบังไว้ สองแม่รุ่นบังไว้นี่อันนี้เมื่อกี้หายอย่างเดียวเลยมันน่าจะไม่อิ่มนะเมื่อกี้เขาป้องกล้วยเนาะ ปกติถ้าอิ่มมันจะได้เนาะ นี่ ปกติเนี่ยแบบลืมพูดอะปกติ ถ้าอิ่มนี่มันจะเดินไปเดินมาเนาะวันนี้ไม่ได้อิ่มนะ กินไปเลยแล้วกินดีแล้ว มันยิ่งนับวันนี้กินดีแล้วถ้าเป็น รอยแล้ว1 เดือนเนาะน่าจะกินเยอะกว่านี้เนาะ ตอนนี้มันเริ่มกินได้เนาะนี่มันกิน แบบนั้นเนาะเดี๋ยวไม่เดินไปเดินมาเดี๋ยวมาหานะเพราะว่าถ้าผม ลุกเมื่อไหร่มันจะมาหาเลย อยู่ไกลๆนะเพื่อนๆมีเพื่อนอยู่ใน YouTube คนหนึ่งเนาะบอก ใน YouTube เนี่ยเพื่อนใน YouTube เนี่ยบอกผมว่าให้อยู่ใกล้ๆน้องเนาะน้องกันตัวเล็กที่จริงมันก็ใช่นะต้องอยู่ไกลๆให้ความอบอุ่นเนาะ ที่ผมอยู่ไกลไม่ได้นะเพราะว่าถ้า แบบเขาบอกมาเนาะถ้าเราอยู่ใกล้อย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนฝรั่งเขาอิจฉาเนาะเขาก็อยากอยู่ใกล้ด้วย เราก็ เป็นแบบ เราไม่อยู่ใกล้นะเพื่อไม่ให้แบบเป็นตัวอย่างเนาะถ้าเราอยู่ใกล้แล้วมันก็อยากอยู่ใกล้เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ให้จับเนาะบางทีมันหงุดหงิดไง เดี๋ยวบางทีมันชนอย่างนี้ มันชนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อยู่ๆมันก็ชนนะบางทีมันชนผมทุกวันอะ วันละครั้งวันละครั้งมีอยู่แล้ว แต่จริงๆเราต้องมีอะไรป้องกันไว้นะ ถ้าไม่มีอะไรป้องกันไว้ไม่ได้เพราะว่ามันตัวโตนะมาชนเรานะถ้ามันโดนแบบ ไม่โดนอะไร ป้องกันไว้นี่มันจะชนแบบ ชนต่อเนื่องนะชนหมดเลยชนแบบ เอาไปเอาตายเลย <laughs> แต่เราต้องป้องกันไว้ด้วย ฝรั่งมันคิดว่าเออมันตัวเล็กไงคิดว่ามันตัวเล็กแบบมันน่ารักอย่างนี้มันจับอย่างนี้ที่จริงอะ เพราะว่าช้างแต่ละตัวมันนิสัยไม่เหมือนกันบางตัวมันรักฝรั่งอะฝรั่งจับอะไรไม่เป็นไรแต่บางตัวมันจับแล้วไม่ได้ไง เหมือนกับบางตัวมันชอบอิสระเนาะเหมือนกับน้องทรายเนี่ย เป็นแบบช้างที่ชอบอิสระเนาะไม่ค่อยให้แบบคนเข้ามาจับสักเท่าไหร่ นี่ ไงก็จบคลิปที่เท่านี้เนาะไปแล้วบ๊ายบาย